เอ้ยเอ้ยเก็บหัวซักเก็บหัวซัก โอ้พี่ลอง แม่แป้ง พี่หลง เออ เออ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับผม มีของฝากมาจากบ้านดาวนะครับ ไม่รู้ว่าท่านเป็นอะไร
มาจากบ้านดาว
โอ้ยมาจากไอ เอฟ ซี มาส่งมาให้บ้านดาว นางขาวบน
อ๋อพี่แอร์ของพี่แอร์เพราะว่าไม่มีชื่อส่งพี่แอร์สั่งร้านมาให้
หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรให้ดูข้างในสิ
อ่ะกล้องมัน
คืออะไรอ่ะ แตนแตนโอ้โห ของโปรดน้องดาวอีกแล้วครับ
เดี๋ยวให้ไปล้าง เดี๋ยว
เดี๋ยวกล่องนั้นดูกล่อง
หลงไม่ไม่ใช่ของหลง
หลงเอ้ย
ยังกันยังเนาะเดี๋ยวไปล้างให้ ยัง
ก็ดูเหมือนกัน
มันน้ำกันดิ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมม่วงเพื่อน
มะม่วงเหมือนกัน
เดี๋ยวไปล้างให้เดี๋ยวรอดูตอนน้องดาวกินครับผม
ค่ะ
นะครับมะม่วงเดี๋ยวลองชิมดูเอาเดี๋ยวจะถวายก่อนเด้อบนสูง บนยกสูงขา เอาแม่พูดด้วยบน
พรใดอันประเสริฐขอจงบังเกิดกับพี่แอร์นะคะ
สูง
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาร่ำรวยเงินทองกิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
สูงบน
ตลอดปีและก็ตลอดไปสุขภาพ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะอยู่คู่กับ
สาธุ
พวกเราไปนานๆนะครับ
ห่วย สาธุดีจ้า
สาธุสาธุ
สาธุเดี๋ยว
สาธุ
สาธุดังๆเด็ก เฮ้ย เอารอดูนะครับเอากล้องมาใกล้
โอ้ย อร่อยไหมครับ หวานไหม
โอ้ยังละ
อู้
ยังละตก
อะไรตกอ่ะ เย่
มาเลย
เมล็ด
โอ้กินมา
หน้าตาฟินมากเลยค่ะ
มีคนท่ามันบ่มีคนญาติดอกพี่เดือนกับบรรยาตแม่แป้งกับบรรยาตมูกับบรรยาต
ตอนนี้กำลังเคี้ยว ไม่มีใครแย่งหนู
ใช่มันเลยออกมันคุ้น ขอบคุณคุณคุณแอร์มากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ พี่แอร์ เดี๋ยวพ่อดาวจะพาพี่เดือนออกกำลังกายช่วงบรรยากาศยามเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
เป็นยังไงครับ ช้าพี่เดือนบอกครับ พี่เดือนเขาจะไปออกกำลังกายครับ ตัดหญ้ามาพร้อมกับลูก โอ้ยนอเด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย หยามีให้กินบ่กินครับ ผมอยากไปด้วยผมอยากไปด้วย ผู้ใดว่าสิขี่ทีเดียวสองโตได้นอคนคนเดียว ขี่เทละโตตัวลูก มองค่ะมองเห็นพี่เดือน อโย อโยย อโยย โหตูดโด่งเลย ว่าไงครับ ตกมันไม่เกรงใจช้างงาเขาเลย เกรงใจช้างข้างบ้านเขาลูก ตกมันได้ทุกวัน ดูดิ ช้างงาช้างพายเขายืนสงบเสงี่ยม ตัวเองละเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว โอ้โห โอ้เกรงใจเขาหน่อยลูก อายะอายะ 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 เอ้ยเอ้ยเก็บหัวซักเก็บหัวซัก เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เก็บหัวซักแล้ว เกือบหัวซักกระเทียม โอ้พี่น้อง แม่แป้ง พี่หลง เออ เออ โอ้ย กระเด็นกระจายบ่อือ แล้วจะร้องเพื่ออะไร ฮะ เรียกร้องความสนใจทำไม โอ้ ทำบุญเชียร์ล่ะพี่เดือน โอ้ย ดาวโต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 บตันซ้ำบตันซ้ำ โตโตโตเฉียดแห้งเฉียดแห้ง เออเออ พ่ออย่าไปจับพี่เดือน พ่อหนูงอน อย่าไปจับพี่เดือนดูนะคะดูเด็กงอนนะคะ ดูนะคะ เอฟ ซี ดูเด็กงอน จับไม่ได้จับพี่เดือนไม่ได้นะครับจับพี่เดือนไม่ได้นะครับ จับทีไรดาวงอนทุกที พูน่ะ โอ้ อาการมันเป็นยังไงบอกแม่ชี้ ไหนอาการมันเป็นยังไง เล่าให้แม่ฟังสิ ไหนอาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงครับอาการมันเป็นยังไง อืมได้ยินพ่อเอิญ ได้ยินพ่อเรียก ใส่นอนลงพ่อบอกนอนลงเอา นอนลงคือพี่เดือนมึงเอา
นอนลง นอนลง นอนลงเร็วอย่าปิดเร็วนอนลงนอนลงเออนอนลง นอนลงเออนอนลง นอนลง นอนลงจับนอนลงเร็วนอนลงเออจับเออจับลงเออจับลง จับลงจับเออ โอ้ดีใจป่ะอันนี้ก็ดีใจ อันนี้ก็ดีใจนะ อ่า โอ้ยเฉียดจะมันเฉียดพูดเฉียดพูดเถอะเจ้านาย อืม เออ ไอ้หักคนอื่นได้นะแม่หักแต่เจ้าของแท้ เอาแต่ใจแต่ผู้เดียวแท้ เออเอามือลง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 ลงโอ้อะไรมือลงจะสิเฉียดแห้งเอามือลงมือลง โอ้โอ
โอ้้
โอ้อะไรขั้นหูมังไหนมึง มึงนี่สิโอ้มึงนี่สิ เอ้ยเนาะปวดโป้ปวดโป้ปวดโป้อีหลี
ตีแง่จะบาดดู
นี่ล่ะ
พ่อกล้วยไปพี่เดือนเนี่ย นี่
พอลงไปว่าเสียได้ละ
<laughs> ไหนกล้วยให้ใครนะ พูดใหม่ซิ กล้วยให้ใครพูดใหม่สิพ่อ กล้วยให้ดาวกล้วยให้ดาว กล้วยให้ดาวไม่ได้ให้พี่เดือน ให้ดาวให้ครับให้ดาวครับ กล้วยให้ดาวเหรอพ่อ เอานอนลงถากกล้วยนอนลง นอนลงทีล่ะ นอนลงถากกล้วยนอนลงนอนลง นอนลง นอนลงเร็วๆนะคะเราเราจะสั่งช้างงานอนนะคะโอ้ท่านอนโอ้นอนลงโอ้นอนลง
นอนลง
นอนลงกินกล้วยครับนอนลงเออพูดนะพูดนะ <laughs> เป็นไดเป็นได
เอาเอา เอากราบก่อนกราบกราบกราบก่อน คนเดินไปกราบกราบเบากราบเดินกราบกราบ กราบก่อนเออเออเออกราบเออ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  ขอเสียง
เป็นไดพอสั่งงานอนเป็นไดพอ
เสียง เอาลุกขึ้น
ต่อไปเราจะไปดูช้างโอ้ช้างมานะต่อไปเราจะไปดูช้างสีดอนอนกัน โอ้พ่อเลยเลี้ยงครบแล้วไม่เสียชาติเกิดนะคะ ตัวเมียสีดอช้างงาได้เลี้ยงหมดเลยทั้งสามเชือกเลยครอบครอบครัวนี้มีครบอรรถรส
มันเป็นวีหมดเอาเอา
ขาแต่พ่อพันธุ์นะคะไป ไอสีดอเขาจะนอนยังไง
เอาลงลงลง ครับลงลง เดินสวัสดีครับ ครับ ครับก่อน ครับ ครับ
ไหนนอนยังไงนอนลง ไหนไหนดูนะดูท่าเขานอนนะคะ
ไป ลง
โอ้โห โอ้โห
ลง
โอ้โห โอ้โห
ขอเสียง บนเนี่ยนอนลงลงจับจับจับ นอนลง ครับ
โอ้โหมารยาทงามครับ มารยาทงามทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ
บน บน
พ่อวางไว้เลยเป็นหวีเลย ลูกเคี้ยวไม่ทันเออ พ่อเจ็บถุงออกมาด้วย ต่อไปมาดูแม่มารยาทงามนะคะแต่เออตัวเองซะสู้ซะสายเลย <laughs> ดูค่ะ โอ้มารยาทงามมากเลยนางน่ะ <laughs> ดู <laughs> มารยาทนางทำไมงามแท้
เอาลงเดี๋ยวบนเอาลง
โอ้ยนอนลงมาเป็นดอกค่ะพ่อ
จับ
หนูตอดเงาเป็นอย่างเดียวค่ะพ่อ
เอาลง จับนอนเดี๋ยวบน นอนเดี๋ยวบน
ฮึ
เอาลงแกลง
ไอแก็บลง
เอาลง
โอ้ย
จับเอาลงลงลงเอาลง
นางนอนมาเป็นนะพ่อ
นอนหยาด
แมนค่ะ
สวัสดีจ้า
นางแต่อือเจะของเป็นอย่างเดียวกับพ่อ
สวัสดีจ้า จ้า
โอ้ยนิสัยดาวรู้แล้วว่าดาวได้มาจากใคร ทั้งบ้านนะคะพี่เดือนกับพ่อพี่เดือน แม่แป้งกับพ่อแม่แป้ง
ว่าอยู่ไหนเนาะ
เจ้าหาวเด้อปะนี่ วิโสรู้ตัวนั้น เนี่ย นี่นะ
บ่ ไปได้ไหมน้องมีดาวบ่ มีอย่างมีเงินบ่ อะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ
ครับผม
ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าครับผมสำหรับ อีพี นี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ